สายไหมไหมคะสายไหมนายจ๋า อร่อยนะคะร้านเราได้ออกทีวีด้วยนะคะรายการทีวีค่ะสวัสดีค่ะมวยนะคะวันนี้ก็จะมาทำรายการช่อง YouTube เป็นรายการใหม่นะคะขายโรตีสายไหมดีไหมคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะคะไปค่ะ มวยค่ะ มวย วันนี้เมื่อกี้ไม่ได้มาขายโรตีนะคะวันนี้มาทำช่อง YouTube ใหม่ค่ะ ชื่อช่องนะคะพลังจักรพรรดิค่ะค่ะ มวยทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมามีแรงบันดาลใจเพราะว่ามวยมีความรัก มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญหลวงตามาวิริยทโล จากความเชื่อของมวยเองนะคะ หมดหัวใจนะคะมวยจึงได้ทำช่อง YouTube พลังจักรพรรดินี้ขึ้นมานะคะ ก็ จะมีมวยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะที่ ไม่ได้มีโอกาสเดินทางนะคะมาสวดจักรพรรดินะคะ ฝาก กระแสความดีเชื่อมความดีไว้ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็คล้ายๆเดินตามรอยธรรมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญหลวงตามาวิริยทโลนะคะและบางสถานที่ก็อาจจะมีชวนไปกินอาหารอร่อยๆระหว่างเดินทางไปกราบพระทำบุญในสถานที่ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีช่วงมูเตรูด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะลืมติดตามนะคะช่วงมูเตรูนี้มวยก็จะพาไปไหว้พระขอพร องค์เทพพรหมนะคะแล้วก็มีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญหลวงตามาวิริยทโรเป็นที่สุดค่ะค่ะเดี๋ยวเราไป สวดมนต์แล้วก็เชื่อมบุญความดีฝากชีวิตไว้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ที่กุฏิท่านกันนะคะค่ะ ค่ะ ประวัติวัดสะแกนะคะวัดสะแกตั้งอยู่เลขที่ยี่สิบเก้าหมู่เจ็ดตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ ค่ะ จาก คำบอกเล่าของหลวงพ่อใหญ่เล่าว่า วัดสแกเดิมอยู่ที่วัดคลังทองค่ะ หรือวัดโกโรโกโสนะคะ แต่เดิมเป็นพื้นที่พื้นเดียวกันค่ะ ต่อมาในสมัยพระเจ้าบรมโกศค่ะ ได้มีการขุดคลองผ่าซีกวัดให้เป็นสองฝั่ง ทำให้วัดเดิมโดนกระแสน้ำพัดทำลาย จึงย้ายมาสร้างวัดใหม่ในที่ตอนฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ของคลอง ซึ่งเป็นป่าสะแกค่ะ จึงตั้งชื่อว่าวัดสะแก ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ และได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ มีเนื้อที่ที่ตั้งวัดทั้งหมด สิบห้า ไร่ สามงาน หกสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ค่ะ ประวัติหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะคะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเกิดในตระกูลหนูศรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะโรง เป็นวันเพ็ญวิสาขปุรณมีค่ะ อ้างอิงจากข้อมูลปฏิทินร้อยปีนะคะ ณ บ้านข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นบุตรของนายพุทธกับนางพุ่มหนูศรี มีพี่สาวร่วมบิดามารดาสองคน ท่านเป็นคนที่สาม เป็นบุตรคนสุดท้อง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านบรรพชาอุปสมบทณวัดสแกแห่งนี้นะคะ ตำบลธโน อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกัน เจ้าวาดวัดพระญาติยะพระญาติ หรือพระญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ ซึ่งหลวงปู่ แด่ เจ้าวาดวัดสแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉาย วัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสี่ค่ำ เดือนหก ท่านได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญค่ะ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่สร้างวัดสแกแห่งนี้ทุกท่าน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ
นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนั่นไงพอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงเวไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพระยาครุฑยักษ์นาคคนธรรพ์ลับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุ ธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทา มิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบัญโญชาวเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอพิมานปรับพงทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อา ราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อา ราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อา ราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อา ราหันตานันจะเตเชนะ ราคังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิษฐามิ ธัมมังอธิษฐา มิ สังฆังอธิษฐา มิ แป๊บหนึ่ง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้คนเยอะนะคะ พอดีมวยมาตรงกับวันลอยกระทงพอดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ สวดมนต์แล้วก็มีความสุขนะคะ เหมือนที่คติคำสอนของหลวงตาได้บอกกับเราว่าทำตัวให้สบาย ทำใจให้สนุกนะคะ แล้วก็ขอพรหลวงปู่ขอได้ทุกอย่างเลยนะคะ หลวงปู่ไม่ต้องการอะไรค่ะ หลวงปู่ให้เราตั้งสัจจะอธิษฐานสวดมนต์ค่ะ กี่จบก็แล้วแต่กำลังของทุกคนเลยนะคะ กี่จบก็ได้ค่ะ ขอให้สวดมนต์นะคะ หลวงปู่ขอแค่นั้น แล้วก็หลวงปู่ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ค่ะ วันนี้ ก็ พอสมควรแล้วนะคะ มวยก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาติดตามกันนะคะว่ามวยจะพาไปที่ไหน ทำอะไร ชวนไปสวดมนต์ที่ไหน ชวนไปทำอะไร ไปมูเตลูที่ไหนนะคะ ก็ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆขอกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มวยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วก็จากไปด้วยคำที่หลวงปู่บอกกับ ทูตตัวน้อยๆในครอบครัวนะคะ ท่านมาในความฝันท่านบอกว่าเองเชื่อข้าแล้วเองจะได้ทุกอย่างค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ